ไอ้นั่นโตะ
โอ้โห
ปิดแล้วเรียบร้อย
นี่มันสีอะไรเนี่ย
มันสี ไม่รู้เหมือนกันสีเหลืองครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีเจ๊เขียวครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ได้โดนปืนเลย
เออสวัสดีรปภเย็นครับ ไม่สวัสดียามหรอก
นี่
สามสี่วันครับ ไม่ได้มาหาน้องสายันสักทีครับ เมื่อเช้าสายันต้องไปตามถึงบ้านเลยนะ
เนื่องจาก ไม่
มาติดสาวอยู่
เนื่อง ไม่เนื่องจากไปถ่ายวันนั้นไปถ่ายไงที่ไปถ่ายวัวไง
อ๋อไปถ่ายวัวฮะวัวหน้าเวทีใช่ไหม
นั่นแหละเมียก็เลยบอก
อืม
นั่นแหละวัวเอ้ยเมียก็เลยบอกว่าไม่ให้ออกจากบ้าน
วัวหน้าเวทีครับ
เมื่อเมื่อเช้าผมจะไปติดสาวร้านน้ำปั่นเนี่ย
นี
นางเห็นถือกล้องถ่ายใหญ่เลยอ่ะพอผมไปนี่ถ่ายเลยสาวร้านน้ำปั่นเลย
่ อื ม
ไม่ไหวเลย
บอกให้ใส่นมเยอะๆอืมเดี๋ยวไม่หวาน
ก็ว่าแปลกทำไมหายตั้งหลายวันเนี่ย ตั้งแต่สาวร้านน้ำปั่นเปิดน้ำปั่นร้านใหม่ๆนี่ติดเลยแล้วเนี่ย
อืม ติดสาวขายน้ำใช่ไหม
ติดสาว
พี่สาวใครนะพี่สาวร้านน้ำปั่นเลย
ยับเลยครับพูดเลยเนี่ย ลมแล้วเนี่ย
พายุพายุจะเข้า
คอยดูนะ พี่ให้เวลาสิบนาที ลมมากระจายเลยเนี่ย
อีกสิบนาทีได้เพิ่งจะชินเมื่อกี้น่ะสัก
จริง
คืนนี้
เนี่ย ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแล้วไม่เกินสิบนาทีหรอกห้านาทีแค่นั้นแหละเอา
เดี๋ยวเราดูก่อนมีตากเสื้อผ้าไว้ไหม
มืดมาแล้ว
ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนี่
ล้างอุปกรณ์เก็บก่อน
ตัด
ป๊าด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย เนี่ย ถ้าถ้าไอ้เมฆแดงๆนี่ ผมรับประกันเลยแหละ
ตกหนัก
คอยดูนะ
ลมเริ่มมาแล้วเนี่ยเขาว่าพายุจะเข้าเนี่ย
ฮะ พายุ ลมอะ
ตกหนักเลย
ลม แต่หนักไม่หนักนี่ไม่แน่ใจ แต่ลมแน่นอนอะ
เขาว่าพายุฤดูร้อนนี่ลม
แต่ลมมาก่อนเลย
หนักแน่นอนที่ลมส่วนมากชอบลมอะมาเลย
อืม อืม
เดี๋ยวให้เก็บของก็ได้มัน
เออเนี่ยจะล้างอุปกรณ์เก็บไว้เลย
ใช่มาถึงไม่มีที่เก็บอีกอยู่อาลาดอีก
เดี๋ยวล้างไอ้พวกนี้เก็บก่อน
โน่นไงนู่น
ไม่ลมมันเริ่มมาแล้ว
งานเห็นไหมไม่ถึงห้านาทีหรอก
ลมมันเริ่มมาแล้วดูอะ
แล้วของขัดไปแล้วหนู
สวัสดีนะครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับผม
ผมเพิ่งจะออก
อันนี้ก็ยกปั๊มลงมาทำสีแล้ว
จ้ะเช็คด้วย มันไม่แรงมันไม่ซิ่ง
ไดกิน
จ้ะ
อันนี้ยี่สิบสอง
จ้ะ
อันนี้ก็ยี่สิบสองใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
ทำไมตูดไม่เหมือนกันสายัน
มันตัวเล็กตัวใหญ่นะ
เนาะตูดนี้ใหญ่นะ
ครับตัวใหญ่
มันต้องเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่ามันยังไงอะโอ้ยอันนี้
จ้ะลงมาแล้ว
อันนี้มันอีตันนี่หว่าใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตั้นไอ้ตัวนี้รุ่นนี้ว่า
มาเห็นไหมเห็นไหม
ว่า
เนี่ย ไม่ถึงห้านาทีเลยครับ
ไปยัดเก็บของกันไปเอาของเหมือนเดิมเลยฮะ
เห็นไหม เนี่ยถ้าถ้าท้องฟ้าอย่างเงี้ย
เก็บนี้ก่อน
ผมรับประกันเลยแหละไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีอะ
ขนาดล้างแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
แถบลม
มาอย่างหนักอะ
ที่พาลมมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวมันลงหลุม
ใช่พาลมมาด้วย ไม่เมื่อกี้ให้มันลงอยู่หน้าปากทางนะมารออยู่นี่แหละอย่าเพิ่งมา โอ้โห จะรอดไหมเรา
จังหวะที่มาถึงปุ๊บโอ้โหลมมาเลย
เนี่ย อ่า
พาลมมาด้วย
อืม
สงสัยจะไม่เป็นแล้ว
อืม อืม เนี่ย อืม โอ้โอ้โอ้
มามาสงสัยจะก็เสร็จอีกแล้ว
อู้อู้อู้มะพร้าวตก
พ่อเก็บพัดลมเลยเด้อ
ไปกันไปเนี่ยเข้าลง
เออ
โอ้โห
ไม่ได้เก็บกระดาษนั้นแล้วนะพอแล้วแต่ว่าสีเต็มที่น่ะไว้ตรงไหนกันแล้ว
ยับเลย
ได้ฉันคิดว่าพ่อผมจะไปไม่ทันนะเก็บข้างในเราจอดรถมันจะได้ค่อยๆโดนฝุ่น
เอารีบเข็นไปไว้ไหนอะจะเข็นเข้านี่ป่ะ
ถ้าจะก็
อ๋อ
คนก่อนจะเข้าทะลุได้เลยคือความอยู่
ขวางอยู่อ๋อ
โอ้ ดูครับ ดูครับ เห็นไหมอืมทำนายไม่เคยผิดหรอกไอ้ท้องฟ้าเนี่ย แต่ไอ้ตรงไม่ตรงไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆนี่ลมแน่นอนก็นุยอ๋อ โอ้นานหมดแล้ว
ไปไม่ถูกเลยนี่โอ้ของอะไรเยอะแยะได้ใช้ก็ไม่เก็บเลย
โอ้พ่นสียังไม่ถึงไหนเลย
พูดเสร็จเมื่อกี้เลย
เนี่ย ได้ลายใหม่ด้วย ดูอ่ะ นี่ลาย ลายมะพร้าว
จริงอ่ะ
โอ้
ฝุ่นเต็มเลย
โอ้
จะพ่นตั้งนานแล้วก็แล้วนะพี่เนาะ
อืม
ไม่รู้มันจะมาอีกนะอะไรหมด
เริ่มโล่งแล้วนะ
เดี๋ยวคนละทาง
นู่นแต่มาจากฝั่งโน้นเลยเองนั่นนะ
อืมแล้ว
อ่ะเก็บของก่อนครับ เก็บของก่อนครับ โอ้โห อะไรปั๊มหรือกระจายเลยครับ อืม
แล้วมันจะไม่สาดบ่ฝน ตรงนี้
ฮะ
จะไม่สาดบ่
เอาต้องเอาไอ้นั่นกันนั่นสีแดงอ่ะมันมันนั่นนั่นอยู่
หืม เออศาสตร์
ลูกของตัวนี้ก็เต็มอีก
เอาจากบ้าน
ตายเลยผม ของไว้อย่างงี้นะมั้ง
หืม
ที่ของ
อืมเก็บไว้
เก็บยังไง
เก็บให้มันเข้าเข้าข้างในหน่อยกลัวฝนสาด
นี่จะเอาเสื้ออะไรปิดเขาเลยบอกสู้ขัดยางแหลมแล้ว
อืม
อืมขัดยางแหลมแล้ว
เออ
นี่
เอาที่ถอดมาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
มันลายพี่มันลายหมดเลย
เอานะ พวกเพจมันไลน์นะ
ครับ
ไหนไหนพี่ดูหน่อย
อันนี้มันหายลายแล้ว
อ๋อ นี่ขัดแล้ว
ครับขัดแล้ว
อู้ขัดได้สวยแฮะเอี่ยมเลยครับ
แต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่เป็นร่องอย่างนี้เลย
นะ
มันเป็นอย่างนี้
อืม
ไหนไม่เป็นฮะเนี่ยเขียนไปตรงไหนดี
เพลงนะเนี่ย
นี่นะ
เพลงนะ
ยัน
เท่าไหร่
ยันเขียนเข้าคอกวัวไหม
เงินเกือบหมื่นนะ
นี่นะ
ครับ
แค่ลูกนี้ลูกเดียวนะ
ครับ
อ่า
ตอนนั้นของของไดกินแต่ผมผมเคยซื้อของไดกินมันแปดพันกว่าบาท
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้บล็อก
บล็อกนิ้วใช่ไหม
ครับบล็อกนิ้วก็ตัวละเท่าไหร่ไม่รู้ตัวละสองพัน
อืม
ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ว่าของไดกินผมเคยซื้อแปดพันกว่าบาท
อืม
แพงอยู่
อันนี้ก็แผ่นเพจแล้วกำลังขัดเลยขัดยังไม่เสร็จเลย
ครับใต้แผ่นนู่นน่ะเพลงสองพันสองสาม
อืมแผ่นทองเหลืองอะนะ
ไม่เป็นไรแล้วอันนี้มันจนมากมันไม่ค่อยบุบหรอกมันไม่เป็นไร
ยันต้องเขียนไปตรงคอกวัวนะข้างของเรา
นี่เข้าตรงนี้เนี่ย
เข้าเลย
ตรงนี้เออเนี่ย
เอาแต่
เข้าตรงไหน
ตรงนี้แหละพี่
อ๋อ
ยันเองยกพี่ยกปั๊มลมเข้าไปตรงนี้นะปั๊มจะได้เอาเข้ามาลึกๆหน่อยยันดูดิ
เฮ้ยจะจุดปูนเขี่ยไปก็ได้แล้วมันไม่หนักอะไรแล้ว
อ่าอ่ะเอ้ยยยยยอ๋อ
มันเข้าไปกันเข้าด้านนี้จริงๆเห็นแล้วจับด้วย
เอา
เปื้อนมืออีกแล้วเปื้อนนะไม่ต้องจับเลยพี่ตัวนั้นไม่ต้องจับเลยพี่
ไม่ตกเหรอ
ตกก็ตกไปตัวนี้แหละ
อ๋อเออเร็ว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 
เอาแล้ว
หันหน้าเข้าเลยใช่ไหม
นี่แหละเอาว่าเอาว่าเลย
เบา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 ลูกพี่
ใส่ slow ใส่ slow ใส่ slow
slow slow ด้วย slow หนึ่งหนึ่ง
จะรออย่างนั้นจะมีแรงยังไงขึ้นมาเนี่ย
นี่ช่วยดึงขนาดนี้แล้ว
หาอะไรมาคลุมเอาเนาะ
ลองสู้กันมั้งไหนๆมันก็เพื่อนแล้ว
ถ้าไม่ตกนะโอ้ถ้าตกนะ
ไม่ทันละมันอารมณ์
โอ้เพิ่งยิงสียังไม่แห้งเลยครับ
จับข้างล่างไว้
ยังไม่แห้งเลยครับ โอ้โห สีเหลืองอารามครับ สีเหลืองอาราม
งั้นเอาหน้ารองเข้าไป
อันนี้ปั๊มยกคอ
ครับเรียบก็
ซ่อมเสร็จแล้ว
ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม
พร้อมทำสี
อืม
แล้วก็พร้อมติดฝุ่น
ลายลายอันนี้เก็บไว้ด้วย
แล้วแล้วตัวนั้นฐานมันทำไหม
ตัวไหนครับ
ตัวขามันอ่ะ ใครจะปั๊มอ่ะ
เขาจะปั๊มตัวไหนเนาะ
เนี่ย ไอ้ขาที่จับปั๊มนะทำสีด้วยป่ะ
อ๋อทั้งหมดนี่นะ
ครับ
ครับล้างทำใหม่หมดเลยครับ
อืม
เราเก็บที่นอนพวก
นี่ใบแท็กเห็นใบแท็กยัง
ไหน
นี่มาตั้งนานเนี่ยตั้งนานใบแท็ก
น่ะ เออวะ
โอ้
โอ้ไม่เอียมเลย
ยับเตอร์
โอ้
ไอตัวใหม่ได้ใบเดียว มันไม่มี
อะ อันนี้ได้ใบเดียว ใบเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
เหรอทำไมถูกแท้
ถูกแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบ
ใบสุดท้ายแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่ามารอบหน้าใบละเขาบอกว่าใบละหกร้อยกว่า
หกร้อยกว่า
กำเวน
รอบนี้เขาว่ารอบ
โอ้แต่อันนี้มือสองบ่
ครับ
ทำไมอยู่สวยแท้
อยู่สวยครับ
เออ
ไหนเอาไปเทียบกับใบละสี่ร้อยสิ
ลึกๆเลยครับ เออ ลึกๆเลยนะเนี่ย
ครับสามร้อยห้าสิบบาท
นี่นะ โอ้แจ๋วครบยังครับทีนี้
เกินแล้วครับ
เกินแล้ว อืม
ครับ
เกินหนึ่งใบแล้ว
เดี๋ยวลูกเลิก
ลูกเลิกเหลือหกกี่ตัวหกตัว
ครับ หกตัวครับผม
อ๋อ ยังขาดอีกหกตัวครับ แล้วก็บันลังก์เนาะ
ครับบัลลังก์น่าจะขึ้นพรุ่งนี้หรือเปล่า
บัลลังก์น่าจะได้ครึ่งพรุ่งนี้
ครับเหล็กนี่เหล็กกองอยู่นู่น
อ๋อ นั่นนะซื้อเหล็กมาทำแล้วมาแล้ว
ครับผมเหล็กทำบัลลังก์ทำ
อืม ที่ไปซื้อเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้แจ๋วเลยครับ
หลายๆอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ผมมาพร้อมกับลมเลยนะครับ
เดี๋ยวสั่งสติ๊กเกอร์อีกเดี๋ยว
อะนะ
เย้
เดี๋ยวต้องทำเสร็จก่อนวะ
เจ๊ไม่อยากกินเหล้าเลย
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าอ่าทำสีปั๊ม เสร็จเรียบร้อยครับผมสองตัวนะ แล้วอีกอีกอีกตัวล่ะ
ตัวตัวก็นี่ยังไม่ได้ทำเลยพี่
อ๋อ อีกตัวกำลังกำลังเช็คอยู่เนาะ
ครับ
กำลังถอดเช็คอยู่ครับ
กะว่าให้เสร็จคืนนี้ด้วย
อืม จะว่าให้เสร็จคืนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่พายุถล่มก่อน <laughs> ดีอยู่ในโรงรถนั่นนี่รถอ่ะ ก็ อัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวขอหลบฝนก่อนครับคลิปนี้ หลบพายุก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ。